หนังสั้นโดนใจคนละพันธุ์เดียวกัน หวังกระตุ้นชาว PEA มุ่งมั่นตั้งใจ นำองค์กรก้าวสู่มิติใหม่
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสั้นคนละพันธุ์เดียวกันค่ะ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการทำงานของ PEA ค่ะ และเราจะได้ทราบถึงหลังจากการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ว่าพี่น้องชาว PEA ของเรานั้นรู้สึกยังไง เราไปรับชมรับฟังเสียงของพวกเขากันเลยค่ะ ค่ะในฐานะที่เป็นคนพัน PEA เหมือนกันนะคะ ดูหนังสั้นเสร็จแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยนี่รู้สึกภาคภูมิใจนะครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
PEA นะฮะ
ค่ะ
ความสามารถของนักแสดงนี่สุดยอดครับทั้งคน PEA เราแล้วก็นักแสดงรับเชิญนะฮะ
ค่ะ แล้ว ต่อจากนี้ไปคุณเป็นคนพัน PEA แบบไหนคะ
ผมก็จะเป็น smart and fast นะฮะ คือแบบ ทั้งมีความ smart แล้วก็มีความรวดเร็วในการทำงาน แล้วก็ รอบคอบในการทำงาน แล้วก็ทุ่มเทให้กับงานที่เราได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งของ PEA ฮะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในคนพัน PEA นะคะ ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งผู้บริหารของ PEA นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับหนังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือรู้สึกประทับใจมากนะคะเรื่องจากสคริปต์การแสดงแล้วก็ตัวละครที่แสดงได้ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของ PEA พันธุ์แท้จริงๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมานานแล้วคือตรงนี้บางครั้งเนี่ยจิตสำนึกเนี่ยมันค่อนข้างจะสร้างยากแต่หนังเรื่องนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึง ความเป็นพนักงาน PEA ที่มีคุณภาพจิตสำนึกในการให้บริการที่ดียิ่งดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะประทับใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทัมมี่ PEA นะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือหนังสั้นคนละพันเดียวกันนะคะ
คนละพันเดียวกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยากจะทราบว่าเมื่อดูหนังเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าภารกิจของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานั้น นอกจากเราต้องรับผิดชอบความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไปแล้ว เราต้องรับผิดชอบความสุขที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
และความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ
คันจมูกด้วยนะ ไม่เกี่ยวนะโอเค
ค่ะ ค่ะ นี่คือพี่ทอมมี่ PEA นะคะ
ครับผม สวัสดี
ค่ะ และรู้สึกยังไงบ้างคะกับหนังเรื่องเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็รู้สึก รักองค์กรมากขึ้นเอ้ยเป็นไงล่ะดีไหม
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่คือได้รู้ว่า องค์กร
มงกุฎไปเอามงกุฎ
เอ้ย องค์กรของเราเนี่ยมีหน้าที่หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำเพื่อประชาชนของเรา แล้วก็ก้าวเข้าสู่
AEC
ถูกต้องค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของ PEA นะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้นามสกุลของพี่คือนามสกุล
ใช่ใช่ PEA ค่ะ
ค่ะหลังจากดูหนังคนละพันธุ์เดียวกันแล้วสาวๆ PEA รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เห็นว่าการเปิดตัวโลโก้ใหม่ของ PEA ก็ดีขึ้นค่ะการก็เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าสาวๆมาจากที่ไหนกันคะ
ค่ะ
ค่ะ มาจากจังหวัดยะลาค่ะป.3ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนหลังจากดูละครจบใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมีแบบว่าสอดแทรกมุกสนุกสนาน แล้วก็ในส่วนของที่ว่าเขาแสดงเป็นนักบัญชี มันเป็นเรื่องจริงที่ว่าเกิดขึ้นก็มีด้วยค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในสาวของ นักบัญชีนะคะต้องบอกว่าสามสาวนี่นะคะมาไกลจากยะลาไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไหนอยู่แผนกอะไรจังหวัดอะไรแต่คุณลงท้ายด้วยนามสกุลว่า
ใช่
PEA ค่ะสวัสดีค่ะในฐานะที่พี่เป็นนักแสดงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะทราบว่าในฐานะที่พี่เป็นทั้งพนักงาน PEA แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยพี่มีความภาคภูมิใจยังไงใน PEA และในการแสดงครั้งนี้ค่ะ
ครับผม ผมในฐานะตัวแทนนะครับจากพนักงานการไฟฟ้าอ้อมน้อย
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่นะครับพวกเราพนักงานการไฟฟ้าอ้อมน้อยได้มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ ในการสร้าง
ค่ะ
rebrand PEA ตัวนี้
ใช่ค่ะ
นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรา PEA ของเราไม่ว่าเหนือกลางอีสานใต้จะรวมเป็นหนึ่งเดียวคือ PEA ครับ
ค่ะนี่ก็คือพี่ประเสริฐ PEA ค่ะขอบคุณค่ะ